สวัสดีครับผม Big Car RDD นะครับวันนี้จะพามาชมกับรถตอนเดียวนะซึ่งมีคนถามกันมาเยอะมากนะครับวันนี้พามาดูทั้งเป็นกระบะนะตอนเดียวแล้วก็มีตู้แบบนี้นะแล้วก็เป็นแบบ กระบะพื้นเรียบนะครับอ่ะแต่ละคันเป็นยังไงน่าสนใจยังไงนะครับที่สำคัญเลยนะครับของเราเนี่ย ไมล์แท้ 100% นะแล้วก็เช็คระยะตามกำหนดนะรวมไปถึงราคาขายต่ำกว่าตลาดนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูคันแรกกันกับทะเบียน 1309 นะครับคันนี้ก็เป็นรถดัดแปลงนะพื้นเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับแล้วก็สูงเนี่ยประมาณเมตรหกนะเมตรหกประมาณนี้นะครับก็ใครที่จะเอาไปใช้งาน นะครับรอบคันเนี่ย เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมทำการลอกสติกเกอร์ออกให้นะครับแล้วก็จุดนี้นะเดี๋ยวทำการเคลมให้นะครับ นะเพราะว่ามันมีเฉี่ยวมานะครับอ่ะแล้วก็น่าจะเป็นจุดนี้นะไม่ได้วงไว้นะครับน่าจะมีอยู่ในใบเคลมนะครับประมาณนี้แล้วก็ ส่วนเรื่องยางนะ ยางก็คันนี้อาจจะต้องมีการ เปลี่ยนหรือเปล่านะแต่ว่าดอกก็ยังพอได้อยู่นะครับเป็นยางปี 22 นะครับยางปี 22 ก็อาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึงนะครับอ่ะแต่คันนี้ น่าสนใจก็คือด้วยราคานะ 279,000 บาทใครที่สนใจนะครับกับตอนเดียวใช้งานประมาณนี้เดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์ด้วยนะแล้วก็พาดูด้านหลังนะครับ เลขไมล์คันนี้นะ อยู่ที่ 165,000 นะครับ ก็ต้องบอกว่า ไมล์แท้ 100% แน่นอนนะครับไม่มีการกอไมล์ใช้มายังไงเราให้เห็นสภาพจริงนะก่อนที่จะเคลมก่อนที่จะทำความสะอาดยังไม่ได้บิ้วนะครับเพื่อที่พี่ๆเนี่ยจะได้มั่นใจนะว่ารถที่ผ่านมาเนี่ยการใช้งานมันเป็นยังไงดียังไงนะครับ สามารถที่จะเลือกซื้อได้โดยที่แบบดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะเพราะว่ารถเรามาแบบ เดิมๆจริงนะครับเดิมๆจริงเลยนะอ่ะดูภายในห้องเครื่องนะครับก็ห้องเครื่องเหมือนเดิมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับแต่ว่าผมจัดการให้นะก็คือล้างแล้วก็ ขัดให้มันสวยๆเลยเงาๆเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ทุกคันนะเช็คระยะตามกำหนดอย่างที่บอกนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์เนี่ยก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะ เครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำมันอะไรไหลเยิ้มนะครับเรื่องแบตเตอรี่ไม่ต้องห่วงถ้าแบตเตอรี่เนี่ยมันถึงเกณฑ์ต่ำกว่าเกณฑ์ที่ ค่าที่เราวัดมานะมันอาจจะต้องเปลี่ยนนะผมก็ทำการเปลี่ยนให้พี่ๆนะไม่มีปัญหานะตัวโครงสร้างเนี่ยก็ เดิมๆนะครับในส่วนของด้านหน้านะเดิมๆเลยนะครับก็คือไม่มี การถอดอะไรทำอะไรต่างๆนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นรถที่ราคาประหยัดนะแล้วก็เลือกใช้งานได้เลยนะครับ ก็คันนี้ราคา 279,000 เป็นปี 20 นะครับเป็นปี 20 อ่ะผ่านไปคันแรกใครสนใจคันนี้ก็ โทรมานะครับโทรมาได้เลยนะมาอีกคันหนึ่งนะครับทะเบียนอะไรเอ่ยคันนี้ 2657 นะครับ 2657 คันนี้ ราคาอยู่ที่ 349,000 คันนี้มาอยู่แค่ 150,000 นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรอบคัน เป็นรถมือสองที่จริงใจนะสำหรับเรานะ มีชนตรงไหนเราก็จะไม่เก็บนะ แต่จะเก็บให้พี่ๆหลังจากพี่ๆจองหลังจากพี่ๆซื้อจ่ายเงินนะอ่ะตรงนี้เราเก็บทำให้นะอ่ะสองชิ้นด้านหน้าด้านนี้นะครับ ตรงนี้ด้วยอ่ะเยอะเลยนะ ชนมาตรงไหนเราก็ตามนั้นนะครับ ด้านหลังไฟเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนไฟเบรกเปลี่ยน ทำฝาท้ายใหม่นะ ด้านท้ายทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไฟใหม่นะครับ ตรงนี้นะอ่ะ เรียกได้ว่าเก็บเคลมรอบคันแล้วกัน ตรงนี้อีกนะครับ อ่ะ ตรงนี้อีกนะ เก็บเคลมรอบคันเลยสำหรับคันนี้นะ ก็ข้อดีของการที่มันชนได้ชนมารอบคันมันมีใบเคลมรอบคัน เท่ากับพี่ๆเนี่ยก็คือเหมือน เก็บสีรอบคันนะ โดยที่พี่ๆไม่ต้องจ่ายเงินนะ ประหยัดไปถ้าทำสีรอบคันพวกนี้ประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ พี่ๆก็ประหยัดไปเลยนะ ก็คันนี้ถามว่ามันชนมาเยอะไหมชนมาเยอะนะ ใครรับสภาพได้เราเก็บเคลมให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ ไมล์150,000นะไมล์ไม่เยอะ 349,000 เป็นปี 21 ด้วยรถ 4 ปีนะครับ รถ 4 ปีนะอ่ะดูไมล์กัน นะครับ 105,000ครับ ภายในก็ ประมาณนี้เลยนะครับ เอกสารชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ของเรานะเป็นรถหมดสัญญาเช่าก็คือเราเนี่ย เป็น เจ้าของ นะครับ แต่เพียงผู้เดียวก็คืออาคเนแคปิตอลลำดับต่อไปคือถ้าพี่ๆซื้อก็เป็นของพี่ๆเลยนะครับนะเอกสารชัดเจนอ่ะปี 21 ก็ 21 แท้ๆนะครับ ซื้อสดกับผมนะครับ ไม่มี VAT นะ ไม่มีบวก VAT เพิ่มเติมทั้งสิ้นนะ ราคานี้คือราคาเน็ตที่รวม VAT แล้วนะครับ ราคานี้ก็ถูกกว่าเต็นท์นะอ่ะ ใครมาก่อนก็ได้เลือกกันไปก่อนละกันบางคนนะครับ ต้องบอกว่าเลือกแต่ละแบบแต่ละอย่างไม่เหมือนกันบางคนเลือกด้วยราคา บางคนเลือกด้วยเลขไมล์ บางคนเลือกด้วยสภาพนะอ่ะก็ดู ได้เลยนะ ก็คือ รถของเรานะครับ เลือกซื้อได้ทุกคันนะครับ ราคาที่มันชนเนี่ยราคาก็อาจจะตั้งต่ำลงนะครับ กว่าปกตินะประมาณนี้นะครับไมล์เยอะก็จะตั้งต่ำลงกว่าปกตินะ ประมาณนี้นะครับอ่ะ คันต่อไป 7158 นะครับ คันนี้เป็นปี 21 เหมือนกันไมล์137,000 ใครที่อยากได้ตู้ทึบสูงๆแบบนี้นะ แล้วก็เป็นกระบะ นะ เป็นกระบะแบบนี้นะครับ ก็เอาไปใช้งานได้ราคาคันนี้นะครับ อยู่ที่ 344,000 นะ รอบคันเป็นไงนะ ไปดูเลยนะ ภาษีเนี่ยผมต่อให้อยู่แล้วถ้ามันจะหมดนะครับ ผมต่อให้นะ อย่างคันนี้ก็ 14 ถึง 14 กันยานะ 2569 ปีหน้าเลยนะครับนะ ถ้ามันจะหมดเนี่ยต่อหรือหมดแล้วเนี่ยต่อให้เลยนะ รอบคัน ดูดีนะครับคันนี้นะ แล้วก็ลอกสติ๊กเกอร์ออกให้นะครับ ขัดสีให้นะ สปาภายนอกภายในให้นะครับ ราคานี้ 44,000 บาทนะครับอ่ะ ดูภายใน นะครับเดี๋ยวเก็บงานทำความสะอาดให้นะครับไมล์อยู่ที่ 137,408 นะครับเหมือนเดิมนะเรื่องเอกสารชัดเจนทุกคันนะครับไมล์แท้ทุกคันเหมือนกันนะครับรถเรานะมีหลากหลายประเภทนะครับตอนเดียวแคบ4ประตูนะครับ รถตู้นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ รถเก๋ง Vios Altis Camry City นะ Yaris ก็มานะแล้วก็มีอะไรอีก รถหรูอย่าง Benz BM Alphard นะซึ่งตอนนี้รถหรูนะตอนนี้ก็มี Alphard อยู่ 1 คันนะครับแล้วก็ Hyundai Staria นะครับ อ่ะ อีกคันหนึ่งคันสุดท้ายนะครับ5379นะจริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับเรามีทั้งที่โกดังบางนาและโกดังเทพารักษ์นะใครอยากที่จะดูรถนะผมจะคัดให้อยากดูแบบไหนนะผมจะบอกว่ารถตรงไหนพี่น่าจะไปดูผมประจำทั้ง2ที่นะบางนาและเทพารักษ์นะครับบางนาก็อยู่ติดกับเมกะบางนาไบเทคบางนานะแล้วก็เทพารักษ์อยู่ใกล้ๆเยื้องๆบิ๊กซีบางพลีนะอ่ะดูรอบคันคันนี้นะกระจกมีแตกเดี๋ยวทำให้ใหม่นะครับทำให้ใหม่เลยนะครับอ่ะ ตรงนี้มีเก็บงานนะครับ ตู้แตกซ่อมอ่ะด้านบนนะครับ แตก นะครับทำให้ใหม่นะครับบันได แก้ไขให้ใหม่นะครับ นะเปลี่ยนเลยนะ อ่ะตรงนี้อีกนะอ่ะทุกคันจะเห็นว่ามันเป็น พื้นเรียบบ้างกระบะบ้างนะอ่ะคันนี้เป็นพื้นเรียบใครที่ต้องการขนของสูงๆนะ กระบะพื้นเรียบแบบนี้มันขนของที่แบบไม่จำกัดเลยมันไม่มีลอนของกระบะนะลูกกระบะมาก็ขนของได้สบายอันนี้สูงประมาณ2 เมตร 10นะครับแล้วก็ในตัวของ ด้านข้างเนี่ย มันข้อดีมันคือไม่มีตัวซุ้มขึ้นมานะครับ มันก็ขนของได้เยอะกว่าพวกเป็น มีลูกกระบะแบบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้คันนี้ราคาเท่าไหร่ คันนี้ราคาถูกด้วย 298,000 นะครับเพราะอะไรอ่ะคันนี้ไม่แก่นิดนึงนะครับ 255,000 นะครับเราก็ตั้งราคาที่มันเหมาะสมนะอ่ะอย่างรุ่นนี้ปกติแล้วนะเป็นปี 22 ด้วยนะราคาเนี่ยไป 300,000 ปลายแล้วนะไป 300,000 ปลายเลยนะพี่ๆถ้าเป็นเต็นท์นะ แต่ที่นี่ถ้ายอมรับไม่แก่ได้นะ 255,000 เนี่ยกิโลเมตรเนี่ยก็มาจัดราคาในราคา 298,000 นะครับอ่ะ ผมสตาร์ทเครื่องอ่ะแล้วไมล์เยอะขนาดนี้เป็นไง มันน่าใช้ไหมนะครับคือต้องบอกว่ารอบเปลี่ยนถ่าย เช็คระยะนะ มันเปลี่ยนซ่อมใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ 120,000 กับ 240,000 เพราะฉะนั้น 250,000 เนี่ยมันถึงรอบที่ เปลี่ยนมา ซ่อมใหญ่มา ระยะหนึ่งแล้วนะครับ2ระยะแล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ไมล์เท่านี้นะซื้อได้นะซื้อได้นะครับเพราะว่า เลยรอบซ่อมใหญ่มาแล้วนะอ่ะให้ดูนะครับภายในนะครับ ห้องเครื่องของเราครับเครื่องยนต์เดินเรียบนะปกติเลยนะเพราะผ่านการเช็คระยะตามกำหนดอยู่แล้วนะครับไม่มีน้ำมันอะไรไหลเยิ้มนะ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับอ่ะแล้วก็ในตัวของโครงสร้างก็เดิมๆนะครับเดิมๆนะไม่มีทำอะไรมาไม่มีชนหนักนะอ่ะประมาณนี้แก้มข้างเปิดให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะมีโลโก้นะฝุ่นจะจับเยอะหน่อยนะก็เรามีสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับประมาณนี้ทั้งสองฝั่งอ่ะน็อตอันนี้อาจจะมีการถอดทำสีมาบ้างนะฝากระโปรงนะไม่เป็นไรไม่ได้กระทบกับโครงสร้างหลักนะครับก็เป็นเรื่องปกติอาจจะมีของอะไรหล่นใส่อะไรอย่างนี้หรือเศษหินกระเด็นนะก็ทำกันได้บ้างนะก็ประมาณนี้สำหรับตอนเดียวนะมีอีกหลายคันนะอย่างที่บอกทั้งโกดังบางนาและโกดังเทพารักษ์นะและรถอีกหลากหลายประเภทนะขับ4ก็มีนะแคปนะอ่ะนะตอนนี้4ประตูยกสูงมีแต่ว่าน้อยนะครับตอนนี้มีล็อกโคนะครับคันหนึ่งเครื่อง 2.8 นะครับใครอยากดูรถนะ ใช้งานหรือรถ นั่งส่วนตัวนะมีหลากหลายประเภทก็ติดต่อเข้ามาหาผมนะครับ 0917785117 Big Car RDD อยู่ที่บางนานะติดกับไบเทคบางนาและโกดังอยู่ที่เทพารักษ์นะเยื้องๆบิ๊กซีบางพีนะวันนี้ก่อนไปฝากกดติดตามนะครับช่อง Big Car RDD แล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ